สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับกัปตันเมธกำแพงเพชรนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ช่อง MM Cactus Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับ ไปดูสวนของ MM นะครับ ที่กำลังทำ OT กันนะครับ ในตอนกลางคืนนะครับ ว่าเขาทำงานอะไรกันนะครับ ในตอนกลางคืนแบบนี้นะครับทำไมไม่หลับไม่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้ก็คือกำลังทำอะไรอยู่ครับผม
เปลี่ยนกระถางค่ะ
อันนี้ก็คือเปลี่ยนกระถางนะครับ เปลี่ยนดินนะครับ เพราะว่าดินชุดนี้นะครับ ที่เราปลูกไปเป็นดินที่แบบใช้แล้วมันนานแล้วประมาณกี่เดือนแล้วนะครับ อันนี้ 6 เดือนถึง 8 เดือนได้นะ
น่าจะนานกว่านั้น
น่าจะนานกว่านะครับ เพราะว่าเป็นดินที่เก่ามากๆ ก็คือสารอาหารเขาหมดแล้วนะครับ หมดแล้ว เราก็เลยจะต้องเปลี่ยนดินนะครับ เพื่อที่จะให้เขาได้ดูดซึมอาหารนะครับ ได้ดูดอาหารใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาดินใหม่มานะครับ สารอาหารใหม่ๆมาผสม แล้วก็ให้เขาลงกระถางนะครับ กับดินใหม่ ดูดอาหาร จะได้อร่อยอร่อยมากขึ้นนะครับ กินอร่อย ตัวจะได้อ้วนๆกันนะครับ อันนี้ก็คือถอดลงไปเลยนะครับ อันนี้มืดนะครับ มองไม่เห็น เดี๋ยวเปิดแฟลชได้ไหมเนาะ โอเค เปิดได้นะครับ นี่ครับ นี่เขาบีบๆเลยครับ นี่ นี่ครับ แล้วเขาวางไว้นะครับ นี่ครับ บีบๆนะครับ ชำนาญการนะครับ อันนี้คือชำนาญการพิเศษนะครับ คล่องตัวไปแล้วครับ นี่ครับ เขาทิ้งไว้ในกระสอบนะครับ อันนี้ก็คือดินที่เราทิ้งไว้อย่างนี้ครับ จะเอาไปสามารถเอาไปทำแบบปลูกพวกตอพวกอะไรได้นะครับ ที่แบบเอาไปลองก้นดินปลูกต่ออีกทีนึง หรือว่าเอาไปผสมกับดินอื่นๆ แล้วก็ไปปลูกต่อได้นะครับ นี่ ตอนนี้ก็ดึกแล้วนะครับ ยังไม่ได้กินข้าวกันนะครับ ก็มาเปลี่ยนดินให้น้องๆก่อนนะครับ นี่ เดี๋ยวเราพาไปดูที่เราปลูกกันไปแล้วดีกว่าครับ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ก็คือเพิ่งลงปลูกกับดินใหม่นะครับ อันนี้เพิ่งลงปลูกกับดินใหม่นะครับ นี่ จะได้หากินอร่อยๆกันนะครับ นี่ อันนี้ก็คือชุดที่เราเปลี่ยนดินใหม่แล้ว แล้วก็โรยหินให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไล่ดูกันนะครับ ไปทีละแถบกันทีละต้นนะครับ นี่ก็เพิ่งเปลี่ยนไปใหม่แล้วก็โรยหินเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ อันนี้ก็คือไม้ตลาดทั่วไปนะครับ ไม้ตลาดทั่วไปครับ ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ ราคาหลักสิบหลักร้อยนะครับ พวกนี้ นี่ แต่เราก็ส่วนใหญ่ก็จะเล่นไม้แบบนี้กันนะครับ กว่าเราจะไปเล่นไม้แพงๆได้เราก็ ต้องเล่นไม้แบบนี้ไปก่อนศึกษาก่อนนะครับ อาจจะ ศึกษาว่าเลี้ยงง่ายไหมตายง่ายไหมอะไรอย่างงี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราซื้อ ไปแล้ว มันเป็นตัวถูกๆ เราเลี้ยงไปตายอย่างงี้ก็ไม่เสียดายเท่าไหร่ แต่ <laughs> ถ้าซื้อแพงๆเลยแล้วเรายังเลี้ยงไม่เป็น ซื้อไปเดี๋ยวตายครับ เดี๋ยวเลี้ยงแล้วตาย ก็คือซื้อถูกๆไปศึกษาก่อนก็ดีเหมือนกันนะครับ นี่ชุดนี้ก็น่าจะยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาเปลี่ยนนะครับ ชุดนี้ ส่วนชุดนี้ก็เปลี่ยนแล้วนี่คือขนแมวนะครับ ขนแมว สวยเลยนะครับ มีขนนกเหลืองครับ สังทองสังทองน้อยๆนะ อันนี้ก็ ชื่ออะไรนะ เป็นกกโนโตนะครับ น่าจะโนโต ขนแมวครับ ขนแมว นี่ อันนี้คือชุดที่ปลูกใหม่นี่โรยหินสวยเลยครับ เปลี่ยนดินให้นะครับ ทุกๆ 6-8 เดือนนะครับ สารอาหารเขาหมดนะครับ เดี๋ยวเขาไม่โต หรือว่าถ้าเขาแน่นกระถางแล้วก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเอาไปเปลี่ยนได้เลยนะครับ เนี่ย เบียดแล้วเริ่มเบียดแล้วเดี๋ยวต้องเปลี่ยนนะครับ ไหนโตโตล้นกระถางก็เปลี่ยนได้เลยครับ นี่อย่างอันนี้ นี่แน่นละเริ่มแน่นละเดี๋ยวจะต้องได้เปลี่ยนกระถางนะครับ ต้นใหญ่เกินนะครับ เดี๋ยวพามาดูชุดนี้ดีกว่านะครับ กลางคืนอย่างนี้เหงาๆนะครับ บรรยากาศ เสียงจิ้งหรีดเสียงอะไรร้องเต็มไปหมดนะครับ เสียงกบเสียงเขียดนะครับ ธรรมชาตินะครับ ดูชุดนี้นะครับ ชุดนี้ก็เป็นชุดที่ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับ นี่ก็ ตั้งไว้ครับ สวยครับ เป็นไม้แบบ ไม่ใช่ไม้ด่าง เป็นไม้แบบตลาดไม้ทั่วไป แต่พอเราดู นั่งดูเพลินๆยืนดูเพลินๆก็สวยนะครับ มีความสุขดีนะครับ นี่อันนี้คือ LB จิ๋วนะครับ LB น้อยๆเลย ผมให้ดูใกล้ๆนะ นี่ LB แท้ทั้งนั้นเลย <laughs> ทั้งแถบเลย นี่ครับ อุ้ยเบอร์นี่ฮะ คือ รอวันโตอย่างเดียวนะครับ โตเมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากันนะครับ 2178 ตัวแท้นะครับ เขียวต้องอ่อนก็มีนะครับนี่ เขียวต้องอ่อน เห็นเขาขายกันหลายพันนะครับ เขียวต้องอ่อน นี่ บางเจ้าขาย 6,000 7,000 นะครับ เราก็พอมีบ้างนิดหน่อยนะ LB เขียวต้องอ่อน LB ที่ไม่อ่อนก็มีนะ <laughs> LB แบบ เข้มๆนะครับ ธรรมดาเลย เดี๋ยวพาดูคิดไร้หนามนะครับ ที่เราซื้อมา นี่โตมากครับ โตใหญ่มาก เริ่มใหญ่แล้ว แน่นแล้ว เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนกระถางให้เขานะครับ งั้นเขาเบียดแล้วนะครับ นี่อันนี้ด่างก็เพิ่ง แยกจากถาดมาลงปลูกในกระถางนะครับนี่ เต็มเลยนะครับเพิ่ง ปลูกไปเมื่อหลาย 2-3 อาทิตย์นะครับรากกำลังเดินกันนะครับยิมโนด่าง นี่ อันนี้ก็คือด่างใหญ่หน่อยนะครับ ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนี่ก็ LB ครับใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับอันนี้ก็ยิมโนด่างทั่วไป ไซส์ใหญ่แม่พันธุ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับมาดูตรงนี้ นี่อันนี้คือหินที่เราใช้โรยนะครับนี่ เป็นหินกรวดแม่น้ำนะครับหินกรวดแม่น้ำร่อนแล้วนะครับก็คือคัดไซส์แล้วนะครับก็เอาประมาณ ไซส์ประมาณนี้เท่านั้นนะครับ อันนี้ซื้อมากระสอบละ 30-40 บาทนะครับ ไม่แพงนะครับ ซื้อตามท่าทรายก็ได้ครับ ดูต้นซูบๆนะครับเพราะว่าอาหารหมด เดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนดินหมดนะครับ เอี่ยมกิ๊บนะครับเอี่ยมกิ๊บ นี่ ถอดไปเรื่อยนะครับ มีให้ทำเยอะเลยครับงานในสวนนะครับ ทำทั้งวันทั้งคืนก็ไม่เสร็จนะครับ อันนี้คนที่ถอดอยู่นะครับเป็นน้องสาวของผมเองนะครับน้องสาวของกัปตันนะครับ อันนี้มีชื่อเฟซด้วยเนาะชื่อเฟซที่ขายของนะครับชื่ออะไรนะ
น้ำทิพย์เจ้าหญิง Cactus ค่ะ
อันนี้ชื่อน้ำทิพย์เจ้าหญิง Cactus นะครับ ถ้าท่านใดนะครับมีเป็นเพื่อนหรือ ยังไม่มีนะครับหรือต้องการเข้าไปอุดหนุนนะครับ ก็ ค้นหาที่เฟซได้เลยนะครับน้ำทิพย์เจ้าหญิง Cactus นะครับ คืนนี้ก็มีลงขายอยู่นะครับแต่ก็ทำโอทีก่อน ทำงานอยู่ในสวนก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวก็ไปลงขายเจอกันคืนนี้นะครับ ใน Facebook นะครับ ขายประจำนะครับ ขายทุกวันนะครับ ทั้งเช้ากลางวันเย็นนะครับ แล้วก่อนนอนนะครับ ลงขายนะครับ ขนาดตอนหลับนะครับ ยังฝันว่าขายของนะครับ ฝากอุดหนุนด้วยนะครับ เจ้าหญิง Cactus นะครับ น้ำทิพย์เจ้าหญิง Cactus แต่ตอนนี้กำลังทำโอทีอยู่ในสวนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอะไรกันอีกดีนะครับ ดูอะไรกันอีกดีนะ นี่ดูตรงนี้ก็พอ <laughs> ดูถังทองครับ ดูถังทอง นั้นก็เป็นไม้เพาะเมล็ดทั้งนั้นนะครับ ไม้ด่างไม้อะไรนะครับ ทำไว้เยอะๆอยู่ เดี๋ยวถ้าโตเมื่อไหร่ก็ จำหน่ายนะครับ <laughs> จำหน่าย โอเคครับ คืนนี้ก็พามาดูนะครับทำโอทีการทำโอทีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้ามีอะไรนะครับ มาถ่ายให้ชมเรื่อยๆนะครับ ถ้าทำงานอะไรหรือ ว่างๆก็หาทำคลิป เดี๋ยวมาถ่ายให้ทุกท่านชมเพลินๆนะครับ ดูเพลินๆ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าท่านใดมีอะไรสอบถามคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเข้ามาตอบนะครับ เดี๋ยวเจอกันอีกที EP หน้านะครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ